เพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์ นี่ล่ะพี่น้อง แม่นสิหยอกกัน แม่นหยอกกันหรือแม่นแนวใดพี่น้องซ่อยเบิ่งแหน่ พากันซ่อยเบิ่งแหน่ แม่นหยอกกันหรือแม่นอิหยัง จักหน่อยหัวใจมึงก็กำเริบ อ้าปาก มึง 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 มึงเอา อ่า เริ่มจะมีโมโหแล้วนะ เริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะ แล้ว ไปทุก อยู่บ่เป็นสุขดอกถุง ถุงทองมึง อยู่บ่มีความสุขดอก จักแม่นหยอกกันหรือจักแม่นแนวอิหยัง จักแม่นแนวใด เบิ่งบ่ออกเอาโลด บิสเนส บิสเนสไปนอนได้แล้วป่ะ บิสเนส บิสเนสไปนอนได้แล้วเร็วๆ ไปนอนได้แล้วเร็วๆ ถุงเงินรำคาญแล้วใช่ไหม ไว้ถุงทองนะรำคาญแล้วใช่ไหม เอ้ยเนาะ อืม